สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกความฝันแม่ติ๋มสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ มื้อนี้ บ่าวหน่องก็จะ มาเว้าความฝันแม่ติ๋มนั่นละ พอดีเจอกันครับพอดีเจอกันอยู่ ไองาน บัดนี้แม่ก็เราก็เลยเว้าสู่ฟังเราบอกว่า เราฝัน เราก็เลยอยากเว้าสู่ฟัง จังใดก็ลองฟังลองคิดพิจารณานะครับเด้อเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพิ่นฝัน ได้ประมาณสองคืนล่ะ เพิ่นฝันได้ประมาณสองคืนล่ะบัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าบ่ทันได้ซื้อเลขไว้ดอกเพิ่นว่าบ่าวเฮ้ยบ่ทันได้ซื้อเลขไว้อยู่ แต่ว่า ก็สิไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ ไว้อยู่ดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ แม่ติ๋มเพิ่นฝันเห็นหลานชายเพิ่นครับ เพิ่นฝันเห็นหลานชายเพิ่นแต่ว่า หลานชายเพิ่นตายไปแล้วเด้ หลานชายเพิ่นตายไปได้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วล่ะ บัดนี้ อัน เพิ่นก็เลยฝันเพิ่นบอกว่า อันหลานชายมันมาบอกเลขแม่ไหมเพิ่นว่าจั่งซี้นะ มันมาบอกเลขแม่ให้แม่ซื้อเลขให้ตัวนี้ว่าซั่น มันกับ ในในในฝันนั่น มันขี่มอเตอร์ไซค์มา ในฝันมันขี่มอเตอร์ไซค์มามา มาหาแม่ บัดนี้ แม่ก็ตกใจอยู่นะในฝันแม่ก็ตกใจอยู่ว่าเอ๊ะ อัน คือมาขับขายขับข้าคือคือหลานชายกูแท้เพิ่นว่า มันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาปื๊ดมามันก็มาจอดอยู่ต่อหน้าแม่ บ่ได้มาฮอดแล้วปึ๊บมันก็ยกมือไหว้ มันอันหลานชายมัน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 สิเอิ้นแม่ว่าน้า สวัสดีครับน้าเพิ่นว่า เพิ่นว่าเอ้า อีหยังคือเป็นนั่นไปจังใดมาจังใดว่าซั่นจังใดขับรถมอเตอร์ไซค์มาว่าซั่น โอ้ย คิดฮอด คิดฮอดก็เลยมาหาว่าซั่น บัดนี้ เป็นจังใดสบายดีตัวเพิ่นว่าเพิ่นบอกกันนะ ก็สบายดี บัดนี้ผมสิไปแล้วได้น้าว่าซั่นเอ้า คือสิไปไวมาไวแท้ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยบัดนี้มันก็เลย หลานชายเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยว่าจับมือ มานี่เพิ่นว่า มานี่ แม่นหยังเหรอว่าซั่น ซื้อ ซื้ออันทะเบียนรถคันนี้แหน่เด้อเพิ่นว่ามันก็ตบเลข มันก็เอามือน่ะตบเลขมัน ตบเลขทะเบียนนะเอามือตบเลขเป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่นี่ซื้อเอาแน่เด้อว่าซั่น บัดนี้เราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นเราก็เลยโทรศัพท์ไปบอกให้แม่ให้แม่ฟังเพิ่นว่าให้แม่หลานชายฟังว่า อันรถรถรถคันที่มันขี่นั่น ยัง ยังยังยังอยู่บ่เพิ่นว่า เพิ่นว่ายังอยู่ว่าซั่น บัดนี้เราก็เลยว่า อันพอดี บักหลามันมาเข้าฝันมันบอกว่าให้ให้เอื้อยนะ โอ้ให้ข่อยนี่ ซื้อ ซื้ออัน ซื้อเลขรถมันไว้เนี่ยมันว่าจั่งซี้ บัดนี้เราก็เลยถาม ทะเบียนรถนั่นล่ะว่ารถคันนี้ มันทะเบียนหยัง บัดนี้แม่เราก็เลยว่า เดี๋ยว อันนี้แล้วปุ๊บเพิ่นก็สิไปจุดธูป บัดนี้เพิ่นก็เลยลองไปจุดธูป ก็มีเทิงตอนนี้ก็มีสองเลขก็คือเลขทะเบียนรถกับเลขธูปเพราะว่าหยัง แม่เราไปเฮ็ดบุญ เราก็ไป ใส่บาตรนี่ล่ะเราก็เลยลองจุดธูปเบิ่ง เราก็เลยว่าเพื่อเลขมันตรงกันเพิ่นว่านะประมาณนี้ เพราะบัดนี้ เพิ่นก็เลย ไปจุดธูปเบิ่ง เลขทะเบียนรถเด้อ เลขทะเบียนรถหลานชายแม่ติ๋มเด้อ เจ็ด สี่สองอันนี้คือทะเบียนรถนะครับเนาะส่วนเลขธูป แม่เราจุดได้ สี่แปดสี่ สี่แปดสี่ อันนี้คือเลขธูป ทะเบียนรถ เจ็ดสี่สอง เลขธูปสี่แปดสี่ อายุแม่ติ๋มหกสิบห้าปี อายุหลานชาย สี่สิบเอ็ดปี อ่ะ ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ด เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ดอกครับว่าเลขมันสิมาตัวใด แต่ว่าแม่เราแม่เราฝันก็เลยมาบอกสู่ฟัง อ่ะลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักหรือบ่มักเดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิไปขอเลขคือเก่าล่ะ ขอเลขหลายๆหม่องคือเก่าเดี๋ยวบ่าวหน่องได้เลขตัวใดแล้วบ่าวหน่องสิเอามาเว้าสู่ฟัง ตอนนี้ก็ รอเลขเจผาแดง เจผาแดง และเจฟังลาวแล้วก็ เลขทั้งฝั่งเขมร ว่าเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นยังบ่ทันได้ส่งข่าวมา จังใดก็คอยติดตามเนาะครับเนาะ แม่ซีก็ บอกว่าฝัน พ่อสุปันบอกว่าฝันอีกแล้วว่าซั่น ฝันอีกแล้ว เดี๋ยวเหลืออันนี้น้องหลา น้องหลาว่าท่านได้ฝันบ่ เลยบ่ทันได้อันนี้ว่า เดี๋ยวก็คอยติดตามนะครับเนาะจังไดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนครับผมลองคิดพิจารณาเลขแม่ติ๋มมึงนะครับเด้อมักบ่มัก เพิ่นได้มาตัวใดเพิ่นก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง นะครับเนาะอ่ะ สรุปเลขแม่ติ๋มอีกรอบนึงครับผม ทะเบียนรถหลานชายแม่เพิ่น เจ็ดสี่สอง เลขแม่ติ๋มจุดธูปได้มื้อเพิ่นไปเฮ็ดบุญ สี่แปดสี่ นะครับเนาะอายุแม่ติ๋มหกสิบห้าปี อายุหลานชายสี่สิบเอ็ดปี อ่า มักบ่มักอะ ลองเบิ่ง หลายคนถามมาว่า บ่าวหน่องฝันอยู่บ่ บ่าวหน่องก็ฝันอีกแล้วครับ ฝันอีกแล้วคืนนึงเดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง ฝันเห็นไผจังใดมาจังใด เดี๋ยวจังมาเว้าเดี๋ยวจังมาฟังกันนะครับเนาะมื้อนี้ก็เอาของแม่ติ๋มไปก่อนเพราะว่าคันสิเว้าหลายคนพร้อมกันมันสิสับสน แม่นว่ามันสิสับสนเพราะว่าหยัง บางคนบ่ได้ฟังก็สิเลื่อนเอาเบิ่งตัวเลขเลยก็เลยสิบ่ฮู้ว่าเลขนี้เป็นของไผเป็นของไผของไผ เอาเป็นทีละคลิปทีละคลิปดีกว่านะครับเนาะจังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันกับแม่ติ๋มแล้วก็อีกหลายๆคนครับ งวดนี้ เลขที่เป็นตัวใดผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ให้ได้มีโชคไปนำกัน บ่ว่าจะเป็น รางวัลใดก็ขอให้มี ถูกรางวัลครับบ่าวหน่องก็ซื้อไว้แล้วล่ะ บ่าวหน่องซื้อลอตเตอรี่ไว้ อัน สามสี่ ใบนี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อใดโค้งสุดท้ายมื้อสรุปเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมา ให้เบิ่งว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้ นะครับเนาะจังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน งวดวันที่สิบหกเมษายน หลังสงกรานต์เล่นน้ำแล้ว เฮาก็มารับเงินรับโชคกัน นะครับเนาะเดี๋ยวจังใดบ่าวหน่องสิค่อยทยอยลงเลขให้เบิ่ง บางคนก็ ให้เลขมา บางคนก็บอกเป็นฝันมาก็เดี๋ยวสิค่อยทยอยให้บางคนบ่ได้เว้าฝันบ่ได้หยังดอกก็คือให้เลขมาเลยบางคนก็ให้เป็นเลขวิ่ง บางคนก็ให้เป็นเลขส่วนมากก็สิเป็นเลขวิ่งเลขวิ่งเลขรูดนี่แหละ เนาะครับเนาะแต่ว่า เดี๋ยวจังมาเบิ่งเดี๋ยวจังมาฟังกันว่าเลขชุดนี้มีไผมักนำบ่หรือจังใด นะครับเนาะจังใดงวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน หวังว่างวดนี้เฮาสิได้รับโชคใหญ่ไปนำกัน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ